สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องคนอยู่บ่เป็นครับ โดนแล้วครับพี่น้องบ่ได้ลง มื้อนี้ออกมานา มาจูดใบอันยูคาแห้ง นี่ไถนา เตรียมดินไว้สิลงหว่านข้าวพี่น้อง นี่ข้างป่าอ้อย ป่าอ้อยก็บ่ได้เสียหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย คายากไปหาปลูกมัน วันนี้ก็ได้ว่างแน่แล้วพี่น้องก็เลยออกมานา มาจูดใบนะครับ ใบยูคาแห้ง เตรียมดินไว้เด้อพี่น้อง ใกล้สิหว่านข้าว ใกล้สิหว่านข้าวแล้ว อ้อยก็บ่ได้เสียหญ้า บ่ได้เบิก บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้กลบอิหยังอยู่พี่น้อง หญ้ามันปลูกไว้ก็กำลังเป็นพืช เขียวเอเล่อยู่ แล้วสิให้เบิ่งป่ามันอีกทีหนึ่งครับ ป่ายูคาพี่น้องตัดออก เดี๋ยวใบเลยมาจูดออกจากหม่องที่หว่านข้าวเด้อพี่น้อง แดดคักแดดแน่พี่น้อง ครับ นี่แหละครับมันก็ได้ ปลูกวันที่ 18 หญ้ากำลังเป็นผำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพอเสียแล้ว ว่ามันสิบ่เกิดพี่น้อง เกิด 90 เปอร์เซ็นต์อยู่ดอก 90 ไป 100 พุ้นละพี่น้อง ที่ว่าเกิดดีเติบอยู่ ย่านบ่เกิดดิ จูดหญ้าจูด ไปยูคาแห้งพี่น้องออกจากหม่องที่หว่าน จ้าครับพี่น้อง ตะโดนแล้วสาหน่วยนี่ ได้ขุดใหม่อีกสองบ่อนะพี่น้อง บ่อหนึ่ง บ่อหนึ่ง ก็ได้สูบน้ำใส่ข้าว หาลางเทื่อแห้งแล้งหลายก็ได้สูบขึ้นมาใส่พี่น้อง เมื่อฝนสิตกมาบ่เสียงฮ้องตึมต่ำต่ำต่ำทั้งฝน ฝนมื้อนี้